เป็นไงกันบ้างลูก
น้ำแข็งอยู่ไหนอะแม่
น้ำแข็งยังไม่จับตัวเลยลูกแม่เผลอไปเตะปลั๊กตู้เย็นหลุดอ่ะ
เอ้าแล้วอย่างนี้จะกินกันยังไงล่ะแม่
แม่เร่งตู้เย็นให้แล้วลูก เดี๋ยวคงเย็นนะรอแป๊บนึง
เอางี้พวกแก กินกันไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันไปดูน้ำแข็งให้
โอเค
โอเค
เสร็จหรือยังเนี่ยแม่ เพื่อนๆกำลังจะมากันแล้วนะ เร็วๆหน่อยสิ
จ้า เสร็จแล้วจ้ะลูก
เนี่ยแม่เพื่อนๆมากันแล้ว งั้นเดี๋ยวหนูไปรับเพื่อนก่อนนะ แม่ตักอาหารไปไว้ที่โต๊ะเลยนะ
ได้จ้า
แป๊บแป๊บก็วันเกิดแกอีกแล้วนะมอน
ใช่แป๊บเดียวเองนะแก ครั้งที่แล้วไปกินร้านไหนนะแถวไหนนะ
น่าจะแถวราชพฤกษ์ป่ะใหญ่ๆอ่ะ
เฮ้ยใช่มันแป๊บเดียวเองแก
แหม ดูดิก่อกันเป็นปิงเชียวนะแก
นิดนึงแก วันนี้มันเกิดฉันนะ
จ้า
อิจฉาเด้ อยากมีบ้างอะสิ
โอ้ไปเลย ก็บ้างแหละ ดูดิ จับกันไม่ปล่อยเลยอ่ะ
เอ้าคนก็รักกันเนาะ
หมั่นไส้ว่ะ
อืมแต่หน้าอย่างเงี้ยคงหายากหน่อยอะมั้ง
โอ้แรกอะจัดการแฟนตัวเองเลยเศร้าแล้วเนี่ย แทงใจดำมากเลยอ่ะ
หาสิแก
โอ้ย
เป็นไงกันบ้างลูก
น้ำแข็งอยู่ไหนอะแม่
น้ำแข็งยังไม่จับตัวเลยลูกแม่เผลอไปเตะปลั๊กตู้เย็นหลุดอ่ะ
เอ้าแล้วอย่างนี้จะกินกันยังไงล่ะแม่
แม่เร่งตู้เย็นให้แล้วลูก เดี๋ยวคงเย็นนะรอแป๊บนึง
เอางี้พวกแก กินกันไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันไปดูน้ำแข็งให้
โอเค
โอเค โคตรเค็มเลยอ่ะ จะกินได้ไงวะเนี่ย
จริงดิ
เออ กินไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนลองดู
ลองกินดูดิ
หืม น้ำปลาหกป่ะวะเนี่ย
บอกแล้ว
ไหนไหนไหนลองอันนี้ดิ
เป็นไงอะ
หืม ไม่ต่างกันเลยอะ แม่ทำเหรอเนี่ย
แม่ทำเห็นอยู่
แล้วรสชาติอย่างนี้ใครมันจะไปกินลง
แย่จริง ไม่กินแล้ว
เขาบอกให้ไปจัดร้านอาหารถ้าก็จบ
นั่นดิ
มาแล้วจ้า น้ำแข็งมาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา กว่าจะมานู่นเขาคลองไมค์กันไปเจ็ดแปดเพลงแล้ว
สักที
อ้าว อาหารไม่เห็นยุบลงไปเลย ไม่ได้กินกันเหรอ
อืม ก่อนหน้านี้เราหิวอ่ะ ก็เลยซื้อข้าวกินไปแล้ว
อืม คือคือเอาจริงๆนะ เราเรากินมาจากข้างนอกแล้วอะ
กินเถอะแม่อุตส่าห์ทำมาเนี่ย
แต่เรากินไม่ไหวแล้วอ่ะ เราอิ่มมากแบบท้องจะอืดแล้วอ่ะ
เราขอไม่กินดีกว่าเราอิ่มจริงๆ
คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์ที่มีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอ
ปิดเพลงก่อนนะลูก ทุ่มหนึ่งแล้วแม่ขอไปสวดมนต์ให้ใบหม่อนก่อนนะ
ไหนดูทำหน้าเขาสิพวกแกอะแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก แม่สวดมนต์แบบนี้ให้หมอนทุกปีแหละ
เฮ้ยเยมอน เอาตรงๆนะเว้ย ฉันน่ะโคตรหิวเลย แต่อาหารที่แม่แกทำอ่ะ รสชาติแบบ กินไม่ได้อ่ะ แล้วแฟนแกก็เหมือนกันนั่นแหละ
ใช่หม่อนมันเค็มทุกอย่างเลยอะ ไม่รู้หม่อนทนกินไปได้ยังไงอย่างเงี้ย
เฮ้ยหม่อน ฉันพูดตรงๆนะเว้ย คือเราสองคนเซ็งอะหม่อน น้ำแข็งก็มาช้า อาหารก็ไม่อร่อย แล้วดูดิ แกก็ลองไม่ได้อีกอะ
แม่นะแม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
แม่ แม่ทำอะไรของแม่อะแม่รู้ไหม แม่ทำงานวันเกิดหนูพังอะ
อะไรกันลูก
หนูไม่เข้าใจ อาหารก็ไม่อร่อย เพื่อนก็กินไม่ลง แม่ทำอะไรของแม่อะ
แม่ก็ทำเหมือนทุกวันเลยลูก
เก็บไปโยนให้หมากินเถอะหนูจะออกไปกินกับเพื่อนข้างนอก
ม่อน แล้วถ้าเราออกไปอย่างเงี้ยแม่เขาจะไม่เสียใจเหรอ
ไปเถอะ หม่อนรู้ว่าทุกคนน่ะหิว
งั้นไปร้านเดิมเลย แก้ตัวน้ำหมอน
ไป
แม่ขอโทษ แม่ไม่รู้ ว่ามันไม่อร่อย แต่แม่มั่นใจ ว่ามันคือรสชาติเดิม ที่ลูกเคยกินมาตั้งแต่เด็ก